สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะบ้านนอกบ้านนา ชาแนล นะคะวันนี้เรามาหาเห็ดกันค่ะ นนค่ะมาถึงนะก็เห็นแล้วนน สองสามดอกนะคะ ไปค่ะเก็บกัน นี่ค่ะ โอ้ยหัวโดนแทะหมดแล้วค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปตัดขาทีเดียวนะคะ มันอยู่ข้างทางค่ะ โอ้ยดูเพื่อนๆดอกขาวเจาะเลยค่ะ นี่ค่ะ หัวโดนแทะแต่ขาดูค่ะ ดอกค่ะ โน่นอีกดอกค่ะเพื่อนๆ โอ้ยอันนี้โดนไปแล้วนี่ค่ะ นู่นค่ะ โอ้ยกำลังตะมุตะมิเลยค่ะฝนมันตกค่ะ น้าไม่ได้ถ่ายทุกดอกด้วยค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ นู่นค่ะ นู่นค่ะ ดูขาค่ะ นี่ค่ะ ไปส่องส่อง